วันนี้ซาร่าจะมา รีวิวหรือว่า แชร์ประสบการณ์ในการใช้ Prop Firm ของ Topstep นะคะ มีคนสอบถามมาบางส่วนว่า Topstep เนี่ยมีกฎยังไงกับตัว evaluation account แล้วก็ funded account นะคะ วันนี้เนี่ยก็คือวันที่ 12 กุมภานะคะ 2025 นะคะ ก็คืออัปเดตณวันนี้เนาะ โอเค เริ่มกันเลย Topstep เนี่ย เหตุผลที่ซาร่ามาใช้ก็เพราะว่ามันเวลาเป็น funded account แล้วเนี่ยค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้อง มีพวก consistency rule นะคะ หมายความว่ามันจะไม่เหมือน Apex ที่แบบว่าจะต้องมี 30% หรือว่ามี minimum balance อะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็ ความชอบส่วนตัวคือสามารถ run trend ได้แบบว่าวันไหน ถ้าเราอยากจะแบบ run trend ยอดเราเยอะกว่าวันอื่น แล้วที่เหลือเรา ทำให้กำไร วันละ 200 ขึ้นไปอีก 4 วันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะถอนได้เหมือนกัน แต่บางคนก็อาจจะแบบว่า ไม่ชอบที่จะ run trend อยากจะแบบว่าเป็น แต่ละวันแต่ละวันมีสามารถทำกำไรได้เท่าๆกันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ Apex ก็ได้ หรือจะใช้ prop อื่นก็ได้ ส่วนตัวที่ชอบ Topstep เนี่ย เพราะว่า เงินเข้าค่อนข้างไวก็คือพับ แล้วก็สามารถที่จะ ถอนได้ หลังจากเขียว 5 วัน นะคะ โอเค รายละเอียดตรงนี้เนาะก็คือลองไปคำนวณกันเอาเองว่าชอบพอร์ตแบบไหนอะไรยังไงนะคะ อันนี้คือราคาปกตินะคะ มันเขียนว่าลดนั่นแหละ แต่จริงๆ มันราคามันปกติเท่านี้อยู่แล้ว ทีนี้ พอร์ต ของพอร์ตสอบเนี่ย ก็คือพอร์ต evaluation นะคะ เราจะมี profit target เนี่ยซาร่าจะขอเน้นในตัวของ 50K แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นพอร์ตที่เล็กที่สุด แล้วก็ ส่วนมากเราก็อยากเริ่มที่จะ พอร์ตเล็กก่อนนะคะ ตัวพอร์ตนี้เนี่ย ก็คือเราต้องผ่าน 3,000 นะคะ เราออก contract ได้ 5 contract แล้วก็ maximum loss limit เนี่ยก็คือ 2,000 ถ้าเราผ่านแล้วก็คือเราจะต้องจ่าย activation fee อยู่ที่ 149 ดอลลาร์นะคะ ไม่ว่าพอร์ตไหน ก็ตาม fee เดียวกันนะคะ ไม่ได้มี ที่แตกต่างกันสักเท่าไหร่ หมายถึงราคาเดียวกัน ทีนี้ ในตัวของพอร์ตสอบของ Topstep เนี่ยค่ะ เราไม่สามารถผ่านวันเดียวได้นะคะ minimum เนี่ยคือ 2 วัน แล้วทำยังไงให้ได้ผ่าน 2 วันก็คือยอดเนี่ยประมาณ 1,500 ต้นๆ 2 วัน หรือว่า 2 วันเนี่ยกำไรเท่ากันก็จะผ่านได้ ทีนี้ถ้าสมมุติทำสอบแล้วกำไรเกินเงี้ย อันนี้เทคนิคส่วนตัวนะ คือหมายความว่าสมมติใส่ออเดอร์เข้าไปแล้ว ปรากฏว่าเลื่อน take profit ไม่ทัน หรืออะไรก็ตาม แล้วปรากฏว่ากำไรอ่ะมันเยอะกว่า1,500ซาร่าก็จะเทรดให้กำไรอ่ะลดน้อยลง แล้วก็เหลือประมาณ1,500ต้นๆ จะพยายามไม่ให้เกินแบบ1,550อย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าอยากสมมุตินะ แบบว่าเทรด2วัน2วันแล้วผ่าน เพื่อที่ว่าวันที่2หรือว่าใน dashboard เนี่ย เราจะไม่โดนในส่วนของว่าเราต้องทำกำไรเพิ่มเนี่ยนะคะ อย่างสมมติถ้าสมมติวันแรกเนี่ยเราทำ2,000วันที่2อ่ะ เราก็ต้องทำ2,000เหมือนกัน เพื่อให้ผ่านนะคะ ฉะนั้นระวังตรงนี้หน่อยว่า ถ้าวันแรกเรากำไร ก็คืออยากกำไรมากกว่า1,500สำหรับพอร์ต 50K เนี่ยค่ะ ถ้าอยากจะแบบ3วันผ่านสมมุติเนาะเทรดวันละพันอย่างเงี้ยค่ะ ได้ไม่มีปัญหา เพียงแต่ว่าวันที่กำไรมากที่สุดเนี่ย ไม่ควรเกิน1,500หรือ1,500ต้นๆอะไรเงี้ย อันนั้นได้นะคะแล้วก็มีอะไรอีก เนี่ยค่ะ best day recommendation ก็คือจะเป็นตรงนี้โอเค ก็คือพูดง่ายๆว่าผ่านได้เร็วที่สุดก็คือ 2 วันนะคะ อันนี้คือ evolve แล้ววิธีการจ่ายเงินจ่ายยังไงก็คือ อันเนี้ยราคาที่เราเห็นเนี่ยค่ะ จะเป็นราคา monthly หมายความว่าถ้าสมมุติเราซื้อวันที่ 12 มันจะบอกส่งอีเมลมาบอกเลยว่ามันจะ rebill อีกเมื่อไหร่ ฉะนั้นถ้าสมมุติใกล้จะผ่านแล้วเงี้ยค่ะ แล้วมันใกล้จะ rebill แล้วเงี้ย ก็คือควรจะ either แบบรีบผ่านหรือไม่ก็ blow ไปเพื่อที่ว่าพอถ้ามัน rebill อะค่ะ ก็มันจะ reset ให้ด้วยถ้าสมมุติเราโดนดอดาวไปแล้วนะคะ มันก็เหมือนเป็น free reset แล้วก็ pay monthly ใหม่ ไปในตัว โอเค ทีนี้เดี๋ยวพอเรามาเทรด Topstep X เนี่ย Topstep เนี่ย เราจะมีในเรื่องของในการเลือกโบรกเกอร์นะคะ มันจะแบ่งเป็น2โบรกเกอร์2โบรกเกอร์หลักๆ ที่เราใช้กันเนี่ย ก็คือจะเป็นในส่วนของ มี Topstep นะคะ มี Ninja Trader ซาร่าส่วนตัวไม่เคยใช้เนาะ แล้วก็ Tradovate นะคะ ที่ popular เลยเนี่ยก็คือจะเป็น Topstep X กับ Tradovate ทีนี้ข้อแตกต่างของ2 prop เนี้ยอ่ะสองอันเนี้ยก็คือ Topstep เองเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบว่าแพลตฟอร์มของเขาเองเลยนะคะ ก็จะเป็นเว็บไซต์สามารถเทรดบนเว็บไซต์ได้เลย กราฟเขาก็จะเหมือน Trading View ถามว่าส่วนตัวแบบแตกต่างกับ Tradovate ยังไงนะคะ มันมีข้อดีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่า ถ้าเราสมัครกับ Topstep X เนี่ย เราจะไม่มี Daily Drawdown Daily Drawdown คือยอดที่ถ้าสมมติเราชนแล้วอะ่ะ มันจะเอาเราออกจากระบบ คือเราไม่สามารถเทรดต่อได้ เราจะโดนล็อกออกจากระบบเลย แล้วก็ที่เหลือก็คือไปเทรดวันถัดไปนะคะ เดี๋ยวซาร่าจะยกตัวอย่างให้ดู ถามว่าเว็บไซต์ใช้ง่ายไหม ไม่ยากนะคะ มีวิดีโอเป็นของ Topstep เองเนี่ย เขาทำให้ แล้วก็ใส่ออเดอร์ออกออเดอร์อะไรเงี้ย ก็คือถ้าทำบนคอมก็ถือว่าง่ายมากนะคะ ส่วนข้อดีของ Tradovate เนี่ย ก็คือเขาสามารถที่จะลิงก์กับ Trading View ได้นะคะ แล้วก็สามารถเข้าออกออเดอร์บนชาร์ต Trading View ได้เลย ถามว่าดียังไงก็สะดวกดี เพราะเราก็ดูชาร์ตบน Trading View อยู่แล้ว แล้วก็มี slippage บ้างไหม หมายความว่าแบบว่าบางที fill ดี fill ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวก็มีบ้าง มันก็อาจจะแต่ข้อเสียก็คือเหมือนแบบว่าเราจะต้องมาคำนวณแบบ สมมติเราจะ take profit 10 จุดเงี้ย เราก็เข้าออเดอร์ไปพร้อมกับ bracket ได้เลยก็คือ take profit กับ stop loss ได้เลย แต่บางทีเนี้ยมันอาจจะแบบ เหมือนแบบอาจจะ couple ticks อะไรเงี้ย ที่มัน off อะไรเงี้ยค่ะ เราอาจจะต้องมานั่งคำนวณกดในส่วนของกี่แตะกี่ point อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองคำนวณของตัวเราเองด้วย แต่ในชาร์ตของ Topstep เนี่ยมันจะขึ้นจำนวนเงินมาให้เราเลย มันก็จะง่ายตรงที่ว่าตอนเราเข้าออกออเดอร์เราสามารถเลื่อนแล้วก็เห็นตัวเลขได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ข้อเสียของ Tradovate เนาะ อันนี้คือพูดถึง eval อย่างเดียวนะคะ evaluation พอร์ตสอบอย่างเดียวเนี่ย ก็คือมี daily drawdown คืออย่างบางคนเงี้ยอยากมี room ในการเข้าออกออเดอร์อย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะไม่ชอบว่าแบบว่า เอ้ย1,000 ดอลอาจจะไม่พออะไรเงี้ยค่ะ แต่ข้อดีของมันก็คือถ้าสมมติวันนี้เทรดแล้วมันโดน1,000ก็เหลือพรุ่งนี้อีก1,000ไว้เทรดมีโอกาสอีกครั้งที่สองเนาะ แต่ถ้า Topstep เนี่ยคือถ้าโดน 2,000 ปั๊บ ก็ระเบิดเลยวันนั้นนะคะ โอเค ทีนี้เรา ลองมาคุยกันในส่วนของ บัญชีพอเราสอบผ่านแล้วเนี่ย ก็คือหลังจากที่เราผ่าน Evol แล้วเนี่ย เราก็คือจะได้เป็น funded นะคะ ก็คือบัญชี ที่สามารถที่จะถอนมาเป็นเงินจริงได้นั่นเองนะคะ โอเคตะกี้บอกไปแล้วเนาะก็คือ Evol เป็น monthly กำไรห้ามเกิน 50%ตัวอย่างก็คือถ้าบัญชี 50K เนี่ยต้องให้ได้ 3,000 ถึงจะผ่านก็คือกำไร 1,500คูณ2ก็จะผ่านเกินได้นิดหน่อยไม่ควร1,550 เข้าได้ อันนี้บัญ Evol นะคะ เริ่มต้นได้ที่ 5 con เลย แล้วก็จะเป็นวิธี calculate แบบ end of day profit loss ก็คือหมายความว่าไม่ใช่ trailing drawdown หมายความว่าถ้าสมมุติเปิด ออเดอร์แล้วนะคะ บวกไปแล้ว 200 เราไม่ได้ปิดเงี้ย มันก็ยังเป็น zero อยู่ก็คือหมายความว่า มันไม่ได้เอามาหักลบจาก ยอด drawdown ที่เรามีอย่างเงี้ยค่ะ อย่างสมมุติถ้าเราใช้ Topstep X เนาะ ถ้าเป็น trailing drawdown เนี่ย ถ้าเราบวกไปแล้ว 200 แล้วเราไม่ออก มันก็จะกลายเป็นแบบว่า trailing drawdown เหลือ 1,800 นะคะ แต่อันนี้มันเป็น end of day ก็คือหมายความว่ามันจะไม่เอามาหักลบอย่างนั้นก็คือ end of day หมายความว่าถ้าสมมติมันไปติดลบ แล้วเราไม่ปิดเนาะ แต่มันไปโดน 2,000 เนี่ย ก็คือยังระเบิด ก็จะระเบิดอยู่ดี เพราะว่ามันก็ไปโดน 2,000 นะคะ ทีนี้พอเป็น funded นะคะ ที่หลักๆก็คือ Tradovate เนาะกับ Topstep X ขอไฮไลท์เปลี่ยนสีนิดนึง Tradovate อ่ะ เอาเป็นสี เขียวแล้วกันเนาะ โอ้ย แล้วก็ Topstep เนี่ย Topstep X ขอเป็น สีแดงแล้วกันนะคะ โอเค เรามาคุยกัน Tradovate ก่อน Tradovate เนี่ย ข้อดีของเขาก็คือสามารถลิงก์ Trading View ได้เลยนะคะ อย่างที่บอก แล้วก็ แต่เราจะมี Daily Drawdown เนี่ยแหละ อย่างที่ซาร่าบอกนะคะ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติคนที่เขาแบบว่าอยากจะเทรดตัวเล็ก อยากจะเสี่ยงน้อยลงนะคะ ตัว Tradovate เนี่ย ที่เป็น funded เนี่ย สามารถเทรดได้แค่ 2 contract ของ MNQ เท่านั้นนะคะ ซึ่งจะมี scaling plan ตรงนี้ scaling plan เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เหมือนแบบว่าพอกำไร1,000ก็คือจะได้เพิ่มอีกคอนหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวซาร่าจะต้องไปดู ตัว scaling plan อีกที แล้วเดี๋ยวแปะให้ในคอมเมนต์ก็ได้ค่ะ แล้วก็ วิธีการเข้าเนี่ยก็คือสามารถเข้าเป็น bracket ได้เลย อันนี้คือในกรณีไม่ copy นะคะ แต่เราก็คือถ้าเข้าเป็น bracket ก็คือเราต้องใส่ order ในส่วนของหน้าของ Trading View ซึ่งซาร่าสอนไปแล้วในวิดีโอก่อนหน้านี้ที่ซาร่าอัพไว้ นะคะ อันนี้คือข้อเสียเนาะเพราะบางคนแบบว่าไม่อยากจะเทรด2 MNQ เนาะอยากจะเทรดสักแบบ 5 MNQ หรือว่า 10 NMQ แล้วก็ trim เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มี daily drawdown ที่1,100นะคะ ถ้าสมมติวันนี้โดน daily drawdown ไปแล้ว1,100ก็เหลืออีก1,100ไปแก้ตัวพรุ่งนี้ได้นะคะ ไม่ระเบิดเลยเนาะ โอเค พอมาที่ Topstep X เนี่ย ก็คือ ใช้แพลตฟอร์มของเขาเทรดบนเว็บไซต์ ชาร์ตเขาจะคล้ายๆ Trading View นั่นแหละ แต่ก็ถามว่าแบบเป๊ะๆเลยไหม ก็ไม่เท่านะคะ อาจจะมีแบบบางทีถ้าราคาสวิงมากเนี่ย candle เนี่ย อาจจะ พูดยังไง flash หน่อยเนาะ แล้วก็ no daily drawdown นะคะ ซึ่งเราสามารถเซตได้ด้วยตัวเองอย่างสมมุติเราจะอยากจะเซต trailing drawdown ที่1,500หรือว่าที่ 500 อย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถไปที่ setting ได้ เราสามารถเซตได้ว่าวันหนึ่งเนี่ย เราอยากจะเทรดจำกัด ที่จะเทรดในกี่เทรด นะคะ ก็มันจะทำให้เรา discipline มากขึ้น แล้วก็มีกลุ่มปุ่มกด ล็อก account ได้ด้วย ก็คือสมมุติ ไม่เขาเรียกอะไรอะ เขาเรียกว่ากลัวใจตัวเอง เหมือนแบบว่าเทรดไปแล้วอาจจะได้กำไร 500 แต่กลัวตัวเองว่าแบบเฮ้ยจะนั่งดูแล้วก็จะแบบว่าเทรดต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เฮ้ยกดปุ่มล็อกได้เลยนะคะNo daily drawdown ก็คือสำหรับ พอร์ต 50,000 เนี้ย ก็คือจะมี room 2,000 แต่ถ้าโดนติดลบ 2,000 ปั๊บ ระเบิดเลยนะคะ ก็คือไม่มีโอกาสไปแก้ตัวพรุ่งนี้เนาะ ส่วนข้อดีเนี่ยก็คือ สามารถจะเทรดเริ่มต้นที่ MNQ 20 contract ได้เลย หรือเท่ากับ 2 con NQ scaling ตาม scaling plan นะคะ อันนี้คือเริ่มต้นตอน port funded โอเค มีเท่านี้ค่ะที่แตกต่างนะคะ ระหว่างในส่วนของ สอง prop นี้ที่ซาร่ามีประสบการณ์นะคะ ในการเทรด Topstep มา ส่วนตัวเนี่ย ก็ถือว่า โอเคเลยกับ Topstep แล้วก็เงินได้ช้าสุดเนี่ย ที่เคยได้ก็คือสมมุติถอนวันศุกร์ ก็เข้าวันศุกร์ถัดไป อันนี้คือช้าสุดนะคะ เร็วสุดก็วันถัดไปเลยนะคะ ถ้าใครมีคำถามสามารถพิมพ์คำถามมาใต้คอมเมนต์ได้นะคะ หรือว่าจะ message ถ้าใครรู้จักซาร่าส่วนตัวก็ message ถามมาถามกันได้ค่ะ แล้วก็ถ้ามีอะไร อยากจะถามเกี่ยวกับ Topstep ก็ ถามมาได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ